เชียงคานค่ะ มาดูกันว่าเชียงคานมีอะไรดีนะคะ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศของถนนคนเดินนะคะ ริมฝั่งโขงอำเภอเชียงคานค่ะ ซึ่งเวลานี้ก็คือเป็นเวลาประมาณเที่ยงนะคะ นี่เที่ยงนะคะ พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มมาตั้งร้านแล้ว มีปาโป่ง มียิงปืนโยนห่วงนะคะ แล้วก็เริ่มมีอาหารการกินบ้างแล้วนะคะ บรรยากาศตอนเที่ยงก็ไม่ต้องบรรยายถึงนะคะ ร้อนระอุจริงๆ แต่ถ้าเป็นอากาศช่วงเย็นนะคะ บอกเลยว่าลมเย็นค่ะ อาหารอร่อยวิวสวยค่ะ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ หรือว่าใครที่มาเที่ยวจังหวัดเลย ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวถนนคนเดินเชียงคานได้นะคะ ริมฝั่งโขงเลย ก็จะมีหลักๆแล้วจะมีวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะคะ เป็นไปได้ก็มาเดินช่วงเย็นๆอากาศดีมาก อันนี้อาหารเบื้องต้นนะคะที่เห็นอยู่เนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ นอกจากอาหารแล้วยังจะมีที่ถ่ายรูปสวยๆนะคะ วิวสวยๆนะคะ ทุกคนก็สามารถมาถ่ายรูปแล้วก็เก็บบรรยากาศที่สวยงามนี้ไว้ได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ใครที่ไปมาแล้วคอมเมนต์ได้นะคะ ว่าที่นี่น่าเที่ยวขนาดไหน ฉันไม่ใช่คนเลยนะคะ แต่ไปเลยได้เนาะ